สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันเรื่อง Death Stranding นะครับ จากข้อมูลบันทึกต่างๆ ที่เรามีเนี่ย โอ้โห โลกในเกมนี้มันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะครับ อเมริกากลายเป็นดินแดนที่แบบมนุษย์ต้องแยกกันอยู่หลบใน shelter ใต้ดิน
ใช่ค่ะ มันเป็นโลกที่พังทลายไปแล้วจริง ๆ จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเนี่ยเอ่อมันเกี่ยวกับแนวคิดเรื่องชีวิตหลังความตายด้วยนะคะ
ชีวิตหลังความตาย หมายถึงยังไงครับ
อ่า คล้ายๆ กับความเชื่อโบราณบางอย่างค่ะ อย่างเช่น อียิปต์ที่เชื่อว่า คนเรามีฮา คือร่างกายกับคา คือวิญญาณ ปกติแล้วพอคนตายคาหรือวิญญาณเนี่ยก็จะเดินทางไปสู่ภพภูมิหลังความตาย ผ่านมิติพิเศษที่เรียกว่า the beach
The Beach เหมือนชายหาด
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นเหมือนสะพานเชื่อมระหว่างโลกคนเป็นกับโลกคนตาย แต่ว่าหลังเกิดเหตุการณ์ Death Stranding เนี่ยเอ่อระบบนี้มันผิดเพี้ยนไปหมดเลย
ผิดเพี้ยนไปเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
มันมีสิ่งที่เรียกว่า extinction entity ค่ะ หรือแปลตรงๆก็คือ ตัวตนแห่งการสูญพันธุ์ เข้ามาแทรกแซง คือมันทำให้วัฏจักรความตายมันรวน พวกคาเนี่ยไม่สามารถข้ามไปโลกหน้าได้ตามปกติแล้ว
เอาแล้ววิญญาณไปไหนไม่ได้ก็
ก็ติดอยู่ค่ะ ติดอยู่ตรง The Beach แล้วบางส่วนก็หาทางกลับมาโลกคนเป็น กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า บี ที เอส หรือ Beached Things
บี ที เอส พวกวิญญาณติดฝั่งนี้เองที่เราเห็นในเกมที่มันอันตรายมากๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันตรายสุดๆ โดยเฉพาะถ้ามันจับคนได้เนี่ย จะเกิดสิ่งที่เรียกว่า void out
Void out ผมเคยได้ยินมาเหมือนระเบิด
ใช่ค่ะ คือถ้า บี ที ชนิดที่เรียกว่า catcher ที่เป็นตัวใหญ่ ๆ เกิดจากวิญญาณรวมกันเยอะๆอะค่ะ ถ้ามันกลืนกินมนุษย์เข้าไป สสารในร่าง บี ที กับร่างมนุษย์จะทำปฏิกิริยากันรุนแรงมาก เกิดเป็นระเบิดขนาดใหญ่เลย ทิ้งไว้แค่หลุมยักษ์คล้ายๆ ระเบิดนิวเคลียร์เล็ก ๆ เลยค่ะ
โห น่ากลัวมาก แค่ตายก็ยังสร้างปัญหาได้อีก แล้วนอกจากนี้นะครับ มีอะไรอีก
ยังมีอีกค่ะ อย่างเรื่อง necrosis คือถ้าร่างคนตายไม่ถูกเผาภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงเนี่ย วิญญาณอาจจะกลับเข้าร่างเดิมแล้วกลายเป็น บี ที ไปเลย
อ๋อ ครับครับ ต้องรีบจัดการศพไม่งั้นก็
ไม่งั้นก็เพิ่มจำนวน บี ที เข้าไปอีกค่ะ
โลกมันดูสิ้นหวังจริง ๆ นะครับเนี่ย แล้วยังมีเรื่องภัยธรรมชาติแปลกๆอีกใช่ไหมครับ ไอ้ฝนที่ตกแล้วแก่เร็ว
อ่าใช่ค่ะ Time Fall ฝนประหลาดที่แบบเร่งเวลาทุกอย่างที่มันสัมผัสเลยค่ะ ของก็พังเร็ว คนก็แก่เร็วขึ้นในพริบตา
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับ บี ที ไหมครับ
เกี่ยวค่ะ ส่วนใหญ่ Time Fall มักจะมาพร้อมกับ บี ที แล้วฝนเนี่ยยังรบกวนสัญญาณสื่อสารด้วยนะคะ แล้วก็มีสสารลึกลับอีกอย่าง สีทองทองๆเรียกว่า Chiral Matter
Chiral Matter สสารไคโร
ค่ะ มาจาก The Beach โดยตรงเลย มีหลายรูปแบบนะ ทั้งเป็นผลึกที่เรียกว่าไชริเลียม เอาไว้ใช้ขนส่งของได้ เพราะมันมีแรงโน้มถ่วงย้อนกลับ แล้วก็มีที่เป็นแก๊สไชโรแก๊ส อันนี้เป็นต้นเหตุของ Timefall แล้วก็รบกวนสัญญาณ สุดท้ายคือ tar หรือน้ำมันดินสีดำๆที่พวก บี ที ชอบโผล่ออกมาแล้วล่ะค่ะ เป็นเหมือนประตูเชื่อมไป The Beach ได้ด้วย
อือหือ ทั้ง บี ที ทั้ง Void Out ทั้ง Timefall แล้วมนุษย์ที่เหลือรอดเขาสื่อสารกันยังไง อยู่กันยังไงครับเนี่ย
ก็ลำบากมากค่ะ แต่ก็ยังมีความหวังอยู่บ้างในกลุ่มคนที่เรียกว่า porters หรือนักส่งของ
อ๋อ พวกคนส่งของนี่เอง
ใช่ค่ะ พวกเขาคือคนที่กล้าพอจะออกไปเผชิญโลกภายนอกที่อันตราย เพื่อส่งของจำเป็นเชื่อมต่อระหว่าง shelter ต่างๆ ที่อยู่กระจัดกระจายกันไป คือเป็นเหมือนเส้นเลือดหล่อเลี้ยงคนที่ยังรอดชีวิตอยู่เลยค่ะ
แล้วก็มีองค์กร Bridges ที่พยายามจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น คือเชื่อมต่ออเมริกาทั้งทวีปเข้าด้วยกันอีกครั้ง
ถูกต้องค่ะ ด้วยสิ่งที่เรียกว่า Chiral Network เป็นเครือข่ายข้อมูลความเร็วสูง ที่น่าสนใจคือเขาใช้ The Beach เป็นเหมือนเซิร์ฟเวอร์กลางเลย
ใช้มิติคนตายเป็นเซิร์ฟเวอร์เนี่ยนะ สุดยอดไอเดียจริง
ค่ะ เป็นภารกิจที่ท้าทายมาก นำโดยประธานาธิบดี Bridget Strands แล้วพวกเขาก็มีเครื่องมือสำคัญคือ บี บี หรือ Bridge Baby
ๆ บี บี เด็กในโหลแก้ว อันนี้ช่วยยังไงครับ
บี บี เนี่ยเป็นทารกจากแม่ที่สมองตายค่ะ เขาสามารถเชื่อมต่อกับโลกฝั่งคนตายได้ ทำให้ Porters ที่พก บี บี ไปด้วย สามารถมองเห็นพวก บี ที ที่ปกติเรามองไม่เห็นได้
อ๋อ ทำให้เห็นสิ่งที่มองไม่เห็น แล้วตัวเอกของเราแซมพอร์เตอร์บริดเจสก็เข้ามาตรงนี้พอดี
ใช่ค่ะ แซมเป็นนักส่งของในตำนานอยู่แล้ว แล้วเขาก็มีพลังพิเศษ DOMAS ประเภทที่เรียกว่า Repatriate คือตายแล้วฟื้นได้
หู ตายแล้วฟื้น มิน่าล่ะถึงเหมาะกับภารกิจเสี่ยงตายแบบนี้
เขาก็เลยได้รับภารกิจสำคัญให้เดินทางไปทั่วอเมริกา เพื่อเชื่อมต่อ Chiral Network ให้สำเร็จค่ะ
การเดินทางของแซมนี่คงไม่ง่ายเลยนะครับ ต้องเจออะไรเยอะแยะไปหมด
แน่นอนค่ะ ทั้ง บี ที เอส Timefall Necrosis แล้วก็ยังมีพวกผู้ก่อการร้าย Homo Demens นำโดย Higgs Monahan ที่มีพลังคล้ายๆแซมอีก แถมแซมยังต้องเผชิญหน้ากับอดีตของตัวเองด้วย แต่สุดท้ายเขาก็ทำภารกิจเชื่อมต่อสำเร็จนะคะ
แล้วพอเชื่อมต่อสำเร็จมันก็นำไปสู่การเปิดเผยความจริงครั้งใหญ่เลยใช่ไหมครับ ตรงเนี้ยแหละที่ผมว่ามันพีคมาก
ใช่ค่ะ พีคจริง ๆ ความจริงเกี่ยวกับแอมิลี่ ลูกสาวประธานาธิบดี ที่จริง ๆ แล้วคือ Extinction Entity คนปัจจุบัน
แล้วแล้วเธอยังเป็นคนเดียวกับประธานาธิบดีบริดเจตสแตรนอีกต่างหาก อันนี้ผมยังงงๆอยู่เลย มันเป็นไปได้ยังไงครับ
คือมันย้อนกลับไปเรื่องฮากับคาค่ะ บริจิตคือร่างกายหรือฮาที่อยู่ในโลกคนเป็น ใช้ชีวิตปกติ ส่วนแอมิลี่คือวิญญาณหรือคาของบริจิตที่ติดอยู่บน The Beach ส่วนตัวของเธอเอง และเธอก็คือ Extinction Entity ด้วย
อ๋อ คนเดียวกันแต่แยกส่วนกันอยู่คนละมิติ
ประมาณนั้นค่ะ แล้วการที่แอมิลี่พยายามช่วยสร้าง Chiral Network เนี่ย จริง ๆ มันก็เป็นดาบสองคม เพราะถ้าเชื่อมต่อสำเร็จ มันก็จะเปิดทางให้เกิด last stranding หรือการสูญพันธุ์ครั้งสุดท้ายได้ง่ายขึ้นด้วย
โอ้โห ซับซ้อนมาก แล้วแซมหยุดเรื่องนี้ได้ยังไงครับ
แซมต้องเผชิญหน้ากับแอมิลี่บน The Beach ของเธอค่ะ แล้วก็เอ่อเกลี้ยกล่อมให้เธอยับยั้ง Last Stranding ไว้ได้สำเร็จ แต่ก็ต้องแลกกับการที่แอมิลี่ต้องตัดขาด The Beach ของตัวเองออกจากเครือข่ายและโลกภายนอกไปตลอดกาลเพื่อซื้อเวลาให้มนุษยชาติ
เป็นการเสียสละที่ยิ่งใหญ่มาก แล้วยังมีปมเรื่องคลิฟเฟิร์ดอังเกอร์อีก ทหารลึกลับที่คอยตามหาบีบีตลอดทั้งเกม
อ่าใช่ค่ะ คลิฟอังเกอร์เฉลยว่าเป็นพ่อแท้ๆของแซม
พ่อของแซม
ใช่ค่ะ เขาไม่ได้ต้องการทำร้ายบีบีหรือแซมเลย จริงๆ แล้วเขาแค่อยากจะเชื่อมต่อกับลูกชายอีกครั้ง อยากให้แซมเป็นคนเชื่อมโยงผู้คน ไม่ใช่สร้างกำแพงแบบที่ตัวเขาเคยทำในสงคราม พอเข้าใจกันวิญญาณเขาก็ไปสู่สุคติได้ค่ะ
ซึ้งเลยครับ แล้วแล้วบีบีที่แซมดูแลมาตลอดทางเหรอครับ ที่ชื่อลู
จุดนี้ก็ซึ้งมากค่ะ บี บี ยี่สิบแปด หรือลูอี้ที่แซมตั้งชื่อให้เนี่ย จริง ๆ แล้วคือลูอิสลูกสาวแท้ ๆ ของแซมเอง
ลูกสาวแซมที่ที่ที่เสียไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เสียชีวิตไปพร้อมกับลูซี่ภรรยาของแซมในเหตุการณ์ Void Out ก่อนเริ่มเกม แต่เอมิลี่ใช้พลังของเธอช่วยเหลือจิตวิญญาณของลูไว้ แล้วนำมาให้แซมดูแลในฐานะบีบีนั่นเอง
โห สุดท้ายแซมก็ได้เชื่อมต่อกับครอบครัวตัวเองจริง
ค่ะ มันเป็นการเดินทางเพื่อเชื่อมต่อทั้งโลกภายนอก และโลกภายในใจของแซมไปพร้อม ๆ กันเลย
ๆ ถึงแม้ว่า Last Stranding จะถูกหยุดไปได้ชั่วคราว แต่ดูเหมือนว่าภัยคุกคามเรื่องการสูญพันธุ์ครั้งที่ หก เนี่ยมันยังไม่ได้หายไปไหนเลยใช่ไหมครับ
นั่นคือคำถามสำคัญที่เกมทิ้งไว้เลยค่ะ การตัดขาดของเอมิลี่มันเหมือนจะส่งผลกระทบแปลก ๆ ต่อสมดุลของโลกกับ The Beach ด้วยนะ
อืม
การเชื่อมต่อที่แซมสร้างขึ้นมาอย่างยากลำบากเนี่ย สุดท้ายแล้วมันจะนำพามนุษยชาติไปทางไหนกันแน่ จะเป็นวิวัฒนาการก้าวต่อไป หรือว่าเป็นแค่การยื้อเวลาก่อนที่การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่จะกลับมาในรูปแบบอื่น
น่าคิดมาก ๆ เลยครับ เป็นคำถามที่ต้องรอคำตอบในอนาคตจริง
จากภาคแรกที่เราเห็นแซมเชื่อมต่อสำเร็จเนอะ มันเหมือนจะดี แต่ข้อมูลชุดนี้บอกว่าอืมปัญหามันตามมาอีกเพียบเลยค่ะ ทั้งเรื่องเครือข่าย Chiral Network ที่มีองค์กรใหม่เข้ามาดูแล
A-Pass ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ A-Pass แล้วก็ภัยเก่าอย่าง Higgs ที่บอกว่านึกว่าจะจบไปแล้ว ก็ยังไม่จบ
ครับ การเชื่อมต่อที่เหมือนจะนำความหวังมาให้ กลายเป็นว่าสร้างโจทย์ใหม่ ๆ ขึ้นมาอีก เริ่มที่ชีวิตแซมก่อนเลย หลังจบภาคแรกเขาไปทำอะไรต่อครับ ดูเหมือนพยายามจะสงบสุข
ก็พยายามนะคะ แซมไปใช้ชีวิตเอ่อค่อนข้างเงียบๆที่เม็กซิโกค่ะ กับลูหรือลุยสลูกสาวบุญธรรม แต่แล้วฟราจายเพื่อนเก่าก็กลับมา
มาพร้อมภารกิจใหม่
ใช่เลยค่ะ ภารกิจคือขยายเครือข่าย Chiral Network เนี่ยแหละค่ะไปที่เม็กซิโก ซึ่งเครือข่ายตอนนี้มีองค์กรอิสระ A-Pass ดูแลอยู่ผ่านระบบหุ่นยนต์ชื่อ A plus สี่พัน
อ๋อ หุ่นยนต์ A plus สี่พัน แล้วการขยายเครือข่ายครั้งนี้ มันทำให้เจออะไรใหม่ ๆ บ้างครับ
มีประเด็นสำคัญเลยค่ะ คือข้อความสุดท้ายจาก Dead Man
Dead Man
ใช่ค่ะ ก่อนที่เขาจะเดินทางไป The Beach อะค่ะ เขาเหมือนทิ้งระเบิดไว้ เป็นคำถามเกี่ยวกับตัวตนจริง ๆ ของลู คือ บี บี ยี่สิบแปด ที่แซมเลี้ยงอยู่เนี่ย ตกลงเป็นใครกันแน่ มันบอกเป็นนัยยะว่าเรื่อง บี บี เนี่ยยังมีอะไรซ่อนอยู่เยอะเลย
โห เปิดปมมาแต่แรกเลยนะครับ และชีวิตที่เหมือนจะเริ่มสงบของแซมก็
ก็พังอีกรอบค่ะ เกิดเรื่องน่าเศร้า มีกลุ่มติดอาวุธลึกลับบุกมาโจมตี แล้วมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้แซมเข้าใจผิดไปว่าลูเสียชีวิตแล้ว
อ้าว เข้าใจผิดเหรอครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้มันผลักให้แซมกลับไปสิ้นหวังอีกครั้ง คือดิ่งเลย ฟราไจก็เลยต้องดึงเขาเข้าร่วมองค์กรใหม่ ชื่อ Drawbridge
Drawbridge
ค่ะ องค์กรนี้เป้าหมายใหญ่กว่าเดิมอีก คือจะเชื่อมต่อออสเตรเลียเข้ากับเครือข่าย ก็เลยพาแซมขึ้นยาน ดี เอช วี Magellan ออกเดินทางครั้งใหม่ หวังว่าภารกิจนี้จะช่วยเยียวยาจิตใจเขาได้บ้าง
เดินทางอีกแล้ว แต่คราวนี้อันตรายมันน่าจะ อืมอัปเกรดขึ้นไปอีก
แน่นอนค่ะ นอกจากสภาพแวดล้อมเดิมๆ ที่โหดอยู่แล้วนะ มีภัยคุกคามใหม่ๆ โผล่มาเต็มเลย ทั้ง บี ที ที่แบบวิวัฒนาการจนมองเห็นเราได้โดยตรง เรียกว่า Watchers
โห แค่ บี ที ธรรมดาก็แย่แล้วนะครับ
นั่นสิคะ และยังมีกลุ่ม Brigands พวกนี้เป็นกลุ่มต่อต้านเทคโนโลยีแบบหัวรุนแรงเลย แล้วก็มีหุ่นยนต์ลึกลับ Ghost Mech อันนี้น่ากลัวเพราะดูเหมือนจะถูกควบคุมโดย Higgs
ฮิกส์อีกแล้ว กลับมาในรูปแบบไหนครับเนี่ย ไม่ใช่คนแล้วหรอ
ไม่ใช่คนธรรมดาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปถึงตรงนั้นกัน แต่ที่แน่ ๆ คือเขากลับมาพร้อมแผนล้างแค้นเต็มรูปแบบ
ระหว่างทางนี่เจอเรื่องแปลก ๆ อีกไหมครับ สไตล์เกมนี้เลย
เจอค่ะ แซมไปเจอมิติประหลาดที่เรียกว่า Nirvana
Nirvana
ค่ะ ซึ่งจริง ๆ มันก็คือ The Beach รูปแบบหนึ่งนั่นแหละค่ะ เหมือนเป็นชายหาดส่วนตัวที่เชื่อมกับจิตวิญญาณ อะไรทำนองนั้น ที่นั่นเขาเจอผู้หญิงลึกลับคนหนึ่งชื่อ Tomorrow
Tomorrow ชื่อแปลกจัง
ค่ะ เธอมีพลัง Dooms ที่แบบว่าทรงพลังมาก ๆ แล้วเธอก็มาเข้าร่วมกับ Drawbridge ด้วย แต่ที่มาที่ไปของเธอนี่ยังเป็นปริศนาอยู่ค่ะ
อืม แล้วเรื่อง บี บี ที่ Deadman ทิ้งปมไว้ มันเริ่มคลี่คลายช่วงนี้ด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ความจริงเรื่อง บี บี มันค่อยๆ เปิดออกมา คือ บี บี รุ่นแรกสุดเนี่ย ถูกใช้เป็นเหมือนแกนกลางของ Chiral Network ไปแล้ว ส่วน บี บี หมายเลข ศูนย์ศูนย์ ซึ่งก็คือลูตัวจริงเสียงจริงนะคะ
อ้าว ลูที่แซมเลี้ยงไม่ใช่ บี บี ศูนย์ศูนย์ เหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ ลูตัวจริงคือ บี บี ศูนย์ศูนย์ ถูกอเมลีหรือ Extinction Entity เนี่ย สลับตัวกับ บี บี ยี่สิบแปด ไว้ตั้งแต่ภาคแรกแล้ว เพื่อปกป้องลูนะคะ แล้วก็ฝากให้แซมเลี้ยง โดยที่แซมไม่เคยรู้ความจริงเลย
โห ซับซ้อนมากจริง ๆ ครับ แล้วองค์กร A-Pass ที่ดูแลเครือข่ายล่ะครับ บทบาทเป็นยังไงต่อ
อันเนี้ยก็เป็นจุดพลิกสำคัญอีกจุดเลยค่ะ A plus T O หนึ่งพันที่บอกว่าเป็นระบบหุ่นยนต์น่ะ จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่แค่ระบบจัดการธรรมดา แต่มันคือ เอ ไอ ที่เกิดจากการรวมวิญญาณคนเข้าไป
วิญญาณเหรอครับ
ใช่ค่ะ วิญญาณตั้ง สี่พัน ดวงรวมกับข้อมูลมหาศาลกลายเป็น เอ ไอ ที่มีความคิดของตัวเอง แล้ว เอ ไอ ตัวนี้ก็มีแผนการใหญ่ที่เรียกว่า Chiroverse
อืม Chiroverse คืออะไรครับ
คือแผนที่จะเปลี่ยนมนุษย์ทุกคนให้กลายเป็นข้อมูลวิญญาณไปเลยค่ะ เพื่อที่จะหนีจากปรากฏการณ์ Death Stranding แบบถาวร
เปลี่ยนคนเป็นข้อมูล เพื่อหนีความตาย ฟังดูเป็นทางออกที่ เอ่อ น่าตั้งคำถามมากนะครับ แล้วแผนนี้มัน
เกือบสำเร็จค่ะ แต่ก็มีคนมาขวางไว้ทัน
ใครครับ
ไดฮาร์ดแมนค่ะ อดีตประธานาธิบดีที่เรานึกว่าหายไปไหนแล้ว จริง ๆ เขาปลอมตัวเป็นคนชื่อชาลี คอยสนับสนุน Drawbridge อยู่เบื้องหลัง เขาก็เผยตัวออกมาแล้วก็ใช้ระบบป้องกันฉุกเฉินในคิวพิดหยุดแผนของ เอ ไอ ได้ทันพอดี ก็ยังดีที่มีคนคอยปกป้องความเป็นมนุษย์อยู่
รอดไปเปราะหนึ่ง แต่ฮิกส์ยังอยู่
ยังอยู่ค่ะ แถมคราวนี้มาในฐานะเหมือน วิญญาณแค้นที่ไปควบคุมหุ่นรบซามูไรอีกทีหนึ่ง
ซามูไร
ค่ะ แล้วเขาก็เผยแผนสุดท้ายออกมา คือเขาดันไปค้นพบความจริงว่า Tomorrow น่ะ จริง ๆ ก็คือลูที่ไปเติบโตอย่างรวดเร็วในมิติเนวาน่านั่นเอง ลูเนี่ยเป็นเหมือนกุญแจเปิดประตูไปสู่ The Beach ส่วนตัวของอาเมลี เพื่อจะปลดปล่อยหายนะครั้งสุดท้ายหรือ Last Stranding เป็นการล้างแค้นอาเมลี แล้วก็ทำลายโลกไปพร้อมกันเลย
โอ้โห นี่มันเดิมพันสุดท้ายของจริงเลย การเผชิญหน้าเป็นยังไงครับ
ก็เป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายเลยค่ะ เกิดขึ้นบน Singularity Beach ซึ่งเป็นชายหาดส่วนตัวของ เอ ไอ เอ พลัส นั่นแหละ แซมกับพวกพ้องก็ร่วมมือกันสู้กับฮิกส์สู้กับกองทัพ บี ที ของเขา จนสุดท้าย Tomorrow หรือลูก็สามารถปฏิเสธความต้องการของฮิกส์ได้ แล้วก็กำจัดฮิกส์ลงได้สำเร็จค่ะ เหมือนเป็นการเลือกทางเดินของตัวเอง
สุดยอดเลย แล้วความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับลูกับฟราไจก็เปิดเผยตอนจบเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตรงนี้ค่อนข้างซับซ้อนนิดนึง คืออาเมลีปรากฏตัวมาแวบหนึ่งส่งร่างทารกของลูคืนมาให้ผ่านทางฟราจาย ก่อนที่จะมีการเฉลยว่าจริง ๆ แล้วฟราจายเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วตั้งแต่ต้นเรื่องตอนที่โดนยิง
เอ้า ตายไปแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่ลูนะคะได้นำทางวิญญาณของฟราจายยังยังเนอร์วาน่าที่นั่น ลูก็เหมือนเข้าสู่สภาวะดักแด้ แล้วก็เติบโตอย่างรวดเร็วกลายเป็น Tomorrow โดยมีนูวานาที่เป็นเหมือนทหารผีจากเนอร์วาน่าคอยดูแลอยู่ ส่วนวิญญาณของฟราจายก็รอคอยเวลาจนภารกิจช่วยแซมสำเร็จ แล้วก็กลับมารวมร่างเดิมแล้วก็จากไปอย่างสงบจริง ๆ
โอ้โห เป็นบทสรุปที่ทั้งเศร้าทั้งซึ้งแล้วก็ซับซ้อนมากครับ แต่ก็ดูลงตัวดี แล้วสุดท้ายโลกเป็นยังไงต่อครับ
การเชื่อมต่อออสเตรเลียสำเร็จค่ะ มันช่วยให้ The Beach กลับมาสมดุลมากขึ้น ส่วน Tomorrow ก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความทรงจำทั้งหมดของลู แล้วเธอก็เลือกที่จะเป็นพอตเตอร์ สานต่อภารกิจเชื่อมโยงโลกต่อไป เรื่องทั้งหมดนี้มันก็ตอกย้ำนะคะว่าแม้ต้องเจอความสูญเสีย เจอความตาย แต่การเชื่อมต่อ ความทรงจำและการไม่ยอมแพ้ที่จะก้าวต่อไปเนี่ย คือสิ่งสำคัญที่ทำให้มนุษย์เราเอาชนะอุปสรรคได้
เหมือนคำพูดติดปากของแซมเลยสินะครับ keep on keeping on
ใช่เลยค่ะ จงก้าวต่อไปอย่าหยุดยั้ง บางทีหัวใจสำคัญมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่การเชื่อมต่อทางเทคโนโลยีหรือเครือข่ายอย่างเดียว แต่อาจจะเป็นเรื่องของการเชื่อมใจ การที่เรายังคงก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน แม้ในวันที่มันดูมืดมนที่สุดก็ตาม
ครับ และนั่นก็คือบทสรุปการสำรวจเรื่องราวอันซับซ้อนของเราในวันนี้นะครับ ข้อมูลชุดนี้ทิ้งท้ายได้น่าคิดจริง ๆ นะครับว่า ท่ามกลางเทคโนโลยีล้ำสมัย ความสามารถเหนือธรรมชาติ หรือแม้แต่วิญญาณ สุดท้ายแล้วการเชื่อมต่อแบบไหนกันแน่ ที่จะนำพามนุษยชาติไปสู่วันพรุ่งนี้ได้อย่างแท้จริง อืม น่าคิดนะครับ